ไส้อั่วนะพี่น้องนะไส้อั่วพี่น้องบ่าวย้อเฮ็ดเองนะพี่น้องนะ ไส้อั่วทำเองนี่นี่นี่ หูยพี่ <laughs> โอ้หัวนอน เอา ยัดเองนะพี่น้องนะมาเสร็จๆบ่าวย้อเด้อเครื่องสมุนไพรหอมๆเอา แกมผักสดๆมีลูกโดดนำพี่น้องเอ้ย มาลุยเลย บ่ต้องอหย่างมากมายดอก เสร็จๆบ่าวย้อเด้อ ไส้อั่วเขาจะกินสะใจต้องทำเองนะพี่น้องนะ แซ่บ เครื่องสมุนไพรหอมๆพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ฉ่ำๆเลย พริกชี้ฟ้า ขิงอ่อน แซ่บครับ เครื่องสมุนไพรนี่ก็ มี พริกไทยดำ เม็ดผักชีรากผักชี หอมกระเทียม แล้วก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด สมุนไพรแน่นๆพี่น้องอ่ะ น้ำเยิ้ม เยิ้มปะ ฮะ เมื่อเดี๋ยวหั่นมันเป็นลูกเต๋านะพี่น้องนะ มันเนี่ย เป็นลูกเต๋า เอาไปต้มก่อนเอาไปต้มแล้วก็ ใช้มันแข็งนะพี่น้องนะใช้มันแข็ง ต้ม ไม่ต้องให้มันเปื่อยมากให้มันพอเซ็ตตัว หั่นเป็นลูกเต๋า เนี่ยมันจะเป็นลูกเต๋าแบบนี้ นี่เห็นบ่เป็นลูกเต๋า นี่มัน เป็นลูกเต๋าเยอะๆแซ่บเป็นไส้อั่วนี่ต้องเน้นมันหลายๆกว่าเนื้อจักหน่อยนะพี่น้องนะ แซ่บ กินกับแกล้มกับ ผักชีใบเลื่อย พี่น้อง มันเป็นลูกเต๋าจุกๆเลย ครับ เคยซื้อกินพี่น้องเคยซื้อกิน ได้มาประมาณ คืบครึ่ง2 คืบนี่แหละประมาณ2 คืบเนี่ย ความยาวของ ไส้อั่วนี่2 คืบ10,000 10,000 วอน แพงนะพี่น้องนะ บ่าวย้อก็เลย คิดสูตร แล้วก็ทำเอง ครับ ถ้ากลับไปไทยสิเฮ็ดขายเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ขิง